สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisa Magiciantarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกของเดือนตุลาคมค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นดวงสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวธาตุไฟ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทราบว่าตัวเองในลัคนาราศีอะไร สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบ general reading ดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุไฟทุกๆท่านช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณในปักนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยพลังงานหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของคุณและคนรักของคุณเป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Hangman สามถ้วย สี่ดาบ The Devil สองถ้วย อือฮึ โอเค เอ่อ เริ่มเลยนะคะ ชาวธาตุไฟคะ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Hangman ค่ะ The Hangman จะเป็นลักษณะของคนที่กำลังถูกผูกติดยึดติดอยู่กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือใครสักคนหนึ่งที่เรายังมีความรู้สึกรัก ชื่นชอบ บางคู่บางคนนะคะ มีความรู้สึกหลงได้ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมถึงมีความรู้สึกหลงรักและลุ่มหลงการติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งค่ะ The Shadow Side พลังงานของ The Devil ในไพ่ Original Waite Rider Tarot นะคะ จะเป็นลักษณะของรักที่มีความชื่นชอบมากๆ มีความคิดถึงคะนึงหากระวนกระวายเมื่อไม่อยู่ใกล้ๆ เป็นความรู้สึกผูกพัน ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาด บางคู่บางคนเจอความสัมพันธ์ที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดเนาะมีเรื่องของการไปไปมามาไปไปกลับกลับ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นมาจากการที่เราเป็นเพื่อนกันค่ะ สามถ้วย การเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนที่มากกว่าเพื่อน เพื่อน เอ่อ เพื่อนร่วมงานกันเนาะ กลุ่มเพื่อนเดียวกันแนะนำกันให้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ก็ได้นะคะ ซึ่งมันยังคงไม่มีการพัฒนา ยังคงถูกแขวนเอาไว้ ถูกห้อยเอาไว้ The Hangman คือเราเองอาจจะพาตัวเองค่ะ แขวนไว้กับเขาหรือความสัมพันธ์นี้มันถูกแขวนเอาไว้ด้วยตัวของมันเองเนาะ เราเองพยายามที่จะหลุดพยายามที่จะตัดนะคะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าสี่ดาบบางคนเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะสี่ดาบจะเป็นลักษณะของคนที่ไปสู้อะไรมาแล้วปรับตัวปรับใจนะคะพยายามเรียนรู้ศึกษาและพยายามทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันสี่ดาบมันหมายความว่าการที่เราค่ะรู้สึกเหนื่อยขอถอยหลังกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนอนนะคะทิ้งตัวลงไปพักเป็นช่วงเวลาของการพักนะคะเราเองอาจจะรู้สึกว่าเรา เราได้ใช้ ความตั้งใจหรือความอดทนครั้งสุดท้ายค่ะทุ่มเทลงไปแล้วนะคะใส่เต็มลงไปแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เป็นไปได้ในบางคนเองนะคะเลือกที่จะถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเรามีพลังงานของสองถ้วยมาด้วยความรู้สึกผูกพันนอกจากความรู้สึกผูกพันและความทุกข์ใจในความสัมพันธ์นี้สองถ้วยยังสื่อถึงว่าชาวธาตุไฟค่ะยังมีความรู้สึกถึง ความรักที่ มีการดูแลซึ่งกันและกันดีมากๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่มากที่สุด คือคนที่เรารู้สึกผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติอาจจะเป็นคู่รักคู่แท้คู่โซเมทของเราก็เป็นไปได้ไพ่สองถ้วยคือในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เอ่อมันมีเรื่องราวดีๆร่วมกันมากมายนะคะเอ่อมีสามถ้วยเนี่ยมันมีการ เอ่อได้ออกไปเที่ยวร่วมกันนะคะไปปาร์ตี้สังสรรค์หรือมีการใช้เวลาร่วมกันตลอดเวลาก็ได้นะคะเอ่อถ้าไม่ได้ตลอดเวลาก็จะเป็นลักษณะของคนที่เฮ้ยเข้ากันได้เรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของรสนิยมการใช้ชีวิตเรื่องของมุมมองมันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากๆค่ะในบางคู่บางคนนะคะ เอ่อไพ่สองถ้วยยังสื่อถึงว่ามีประสบการณ์หรือความทรงจำที่มีความโรแมนติกนะคะ เอ่ออยู่ในห้วงของความรักการตกหลุมรักซึ่งกันและกันเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะให้ความจริงใจเราพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งอย่างที่เราสามารถที่จะให้ได้ทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์นี้มากๆเขาคือคนคนนั้นที่เราไม่สามารถที่จะตัดได้เขาคือคนคนนั้นคนที่เราอาจจะรู้สึกว่า คือคนที่จะฝากทั้งชีวิตไว้ด้วยค่ะ คนคนนั้นที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะเขาเองอาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนโยนนะคะดู ใจเย็นนะคะรวมถึงอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักมากๆเลยนะคะมีพลังงานของ The Shadow Side ค่ะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะซึ่งคนคนนี้ค่ะเขาเองอาจจะ เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นเนาะนะคะดูมีความอดทนสูงเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตดีนะคะมีหลักการมีมี มีความอดทนมีความหนักแน่นวางแผนชีวิตเป็นสเต็ปนะคะเขาเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะเป็นเจ้าที่ ขายประกันนะคะ นักบัญชีสรรพากรนะคะ เจ้าที่ธนาคาร รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ ช่างเสริมสวย ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า สไตลิสต์ ช่างแต่งหน้า ช่างทำผมนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของคนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่ คิดถึงอยู่ เขารู้สึกยังไงเอ่ย เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย The She บางคู่บางคนคนนั้นของคุณเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ลักษณะตอนนี้มันเหมือนกับเขาพยายามที่จะปรับตัวเนาะ The World Tree ค่ะ เอ่อ ปรับตัวปรับใจค่ะ พยายามทำชีวิตของเขาให้มันดีนะคะเนาะ เป็นการสร้างสมดุลชีวิตนะคะ เป็นการที่เราเขาก็เหมือนกับพยายามที่จะชั่งใจอยู่เหมือนกันนะนะคะ The World Tree คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะคะ รวมถึงจะเป็นคนที่ สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวได้เสมอนะคะ เป็นคนชอบท่องเที่ยว เป็นคนชอบเปิดโลก เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ สองไม้ The World Tree ยังสื่อถึงชาวต่างชาตินะคะ บางคู่บางคน คนคนนั้นของคุณเป็นชาวต่างชาตินะคะ มีความแตกต่างในด้านของศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีนะคะ แม่หมอมองว่า เอ่อ สองไม้ค่ะ สี่เหรียญเขาอาจจะกำลังเก็บเงินอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะ รวมถึงมีความคิดถึงใครสักคนนึงค่ะ และยังมีการรอคอยด้วยนะ สองไม้นะคะ เอ่อ รอคอยที่จะได้พบได้เจอ ถ้าคู่ไหนที่เป็นรักทางไกลนะคะ มันเหมือนกับเขาต้องการที่จะเจอเรา รอคอยที่จะได้พูดกับเรา คุยกับเรานะคะ สี่เหรียญยังสื่อถึงว่าเขายังกอดความสัมพันธ์ กอดความรักและความคิดถึงเอาไว้ค่ะ มีพลังงานของแปดดาบ เหมือนกับเขารู้สึกอึดอัดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือไม่พัฒนานะคะ แปดดาบความรู้สึกอึดอัดค่ะ มันเหมือนกับเขามีคำถามในใจนะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างรักอิสระนะคะ มันเหมือนกับเขาเองอาจจะยัง ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ ชีวิตกับเพื่อนๆ กับครอบครัวนะคะ กับโลกของเขาอีกหนึ่งใบ โลกที่เต็มไปด้วยความสุข โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาชื่นชอบ งานอดิเรกของเขานั่นแหละค่ะ แม่หมอขอขยายใบหนึ่งให้กับแปดดาบหน่อยค่ะ นอกจากสิ่งนี้นะคะ เขาอึดอัดเรื่องอะไรเอ่ย สี่เหรียญมันเหมือนกับคนคนนี้ค่ะ เป็นช่วงของการเก็บเงิน เก็บทอง การสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยนะคะเนาะ แปดดาบคือห้าเหรียญ ห้าเหรียญค่ะ บางคู่บางคนนะคะ คนนั้นของคุณค่ะ มีปัญหาทางการเงินนะคะ อาจจะกำลังต้องใช้เงินเยอะนะคะ เป็นช่วงที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการ เอ่อ เก็บเงินนะคะ หรือการสะสมเงินนะคะ ไพ่ห้าเหรียญยังสื่อถึงนะคะว่าคนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกอึดอัดเรื่องของฐานะก็ได้นะคะ ขาดฐานะที่แตกต่างกัน เขาอาจจะมองว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้คนเดียว อาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร หรือไม่มี potential ไม่มีความสามารถที่จะดูแลคนอื่นๆ หรือคนรักได้ดีเท่าที่ใจเขาต้องการนะคะ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ก็ได้ที่ทำให้เขาค่ะ ยัง ไม่ take action อะไรมากเกินไปนะคะ ยังอยากที่จะประคองความสัมพันธ์และอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบนี้ไปก่อนก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของคุณล่ะ คุณรู้สึกไงเอ่ย Lovers บางคู่บางคนดีอยู่กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ อืม คุณรักเขาอะค่ะ การตกหลุมรักซึ่งกันและกัน หนึ่งดาบ บางคู่บางคนเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์นะคะ เจอกันทางออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ไลน์ Facebook Instagram Messenger Twitter Webdate นะคะ เป็นรักทางไกลเนาะ ควีนถือเหรียญ หกเหรียญ อัศวินถือไม้ เอ่อ ในฝั่งของคุณ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ คุณทุ่มเทค่ะ คุณให้ คุณให้ใจ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณให้มากกว่ารับก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณให้ คุณให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึก คุณทุ่มเทให้เขา แต่สิ่งที่เขาได้กลับให้คุณกลับมาค่ะ มันเป็น มัน มันกลับมาน้อยนิด หรือว่าอาจจะไม่เท่ากับสิ่งที่เราให้ไปเนาะ การให้มากกว่ารับนะคะ คุณอยากดูแลเขา คุณมองว่าคุณก็ดูแลเขาดีมากๆ ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันอะนะคะ อัศวิน อัศวินถือไม้ มันเหมือนกับเราทุ่มเทแล้วเรา take action มากกว่าเขาก็ได้ ในบางคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ฉันตามหา คนคนนี้แหละคือคนที่ฉันตกหลุมรัก คนคนนี้แหละคือคู่ของฉัน คือคนที่ฉันอยากจะดูแลไปตลอดชีวิต ควีนถือเหรียญ ควีนถือเหรียญ บางคนมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราสามารถดูแลเขาได้ เราต้องการแค่ความจริงใจ เราอาจจะต้องการแค่ความชัดเจนก็ได้ในบางคู่บางคน หนึ่งดาบ ความสัมพันธ์นี้บางที ถ้าสมมติว่าจบออกมา ตัดออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่ทำไมใจมันยังตัดไม่ได้ อยากจะออกก็ออกไม่ได้นะคะ หนึ่งดาบกับอัศวินถือไม้ ใจนึงก็อยากที่จะ move on แต่ใจนึงก็ไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายังคงผูกพันแล้วก็ยังคงรักเขามากๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากคนคนนั้นนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ เขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ขอข้อความจากคนรักด้วยค่ะ คิงถือเหรียญ อือฮึ เด็กถือถ้วย สามไม้ The Crone High Priestess เขาอยากจะฝากบอกคุณนะคะว่า คิงถือเหรียญ เอ่อ เขามีความกังวลใจค่ะ เรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมในด้านของความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนาะ บางคนอาจจะมีฐานะที่แตกต่างกัน เอ่อ สถานะทางสังคมที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอะให้ความสำคัญกับเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมนี่แหละนะคะ เรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในบางคน เขารู้สึกว่า เอ่อ เขาอะต้องคิดเรื่องนี้ เด็กถือถ้วย เขาเก็บความรู้สึกค่ะ เขาต้องข่มความรู้สึก เพราะว่าในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันดูยากลำบากและมีบททดสอบเยอะนะคะ The Crone แต่ใจของเขาอ่ะมันเหมือนกับพยายามที่จะข่มใจ ข่มความรู้สึก ไม่แสดงออกมากเกินไป แต่ความรู้สึกที่มีในใจลึกๆ มันคือรักเรา และก็คิดถึงเรามากๆ High Priestess ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวให้กับคุณ มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ ความรู้สึกผูกพัน ความรัก ที่พยายามที่จะข่มใจ พยายามที่จะลืม พยายามที่จะมองว่ามันยากลำบาก แต่แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ เลี่ยงที่จะไปทำสิ่งอื่น โดยไม่คิดถึงเรื่องของเรา แต่ในใจทำไมมันยังคิดถึงคะนึงหาและรอคอยนะคะ รอคอย ใจคือยังอยากรับรู้ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง อยากรู้ อยากรู้ว่าคุณสบายดีไหม อยากรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อ่ะมันจะเป็นไปที่ทางไหนนะคะ The High Priestess คือการที่ เขาอะรู้ทุกอย่างนะคะ รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ รู้ว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ไหน เขารู้เรื่องทุกเหตุผลค่ะ แต่ ลักษณะของคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์และต้องเก็บความรู้สึก ความคิดถึงมันอยู่ในใจลึกๆ ไม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ มันเป็นการที่เขาอะพยายามที่จะเอ่อใช้เหตุผลอะแต่ในใจอะคือมันอ่อนไหวไปแล้วอะนะคะ มันมันอ่อนไหวอะมัน มันให้ใจเราไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาเป็นอย่างนั้นอะนะคะ อืม เอ่อคนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ สามไม้มันเหมือนกับเขารอคอยนะคะเนาะรอคอยอยากที่จะ เอ่อให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันมีทางออกนะคะอืม ใจของเขามันเหงาอ่ะเขารู้สึกว่าเมื่อไม่มีคุณอยู่ในชีวิตหรือว่าเมื่อต้องห่างกันหรือเมื่อเขารู้สึกที่จะต้องสูญเสียคุณไปเขาก็รู้สึกเหงาอ้างว้างและว้าเหว่ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome ในปักนี้จะเป็นยังไงเอ่ย แปดเหรียญ สี่เหรียญ หนึ่งไม้ The Moon เด็กถือไม้ ในปักนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เราโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินเนาะนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือกำลังหาทางออกแม่หมอรู้สึกว่าเราจะเจอทางออกนะคะเนาะเด็กถือไม้เจอทางออกด้วยความตั้งใจของเราการมองออกไปข้างหน้าและพยายามที่จะหาทางออกแม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เรายังกอดเอาไว้เรายังเก็บมันเอาไว้อยู่ค่ะนะคะยังมีความเป็นห่วงยังมีความรักที่จะมอบให้ซึ่งกันและกันเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาหนึ่งไม้จะเป็นช่วงของการปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เป็นช่วงของการเคลียร์ใจ โอเค The Moon อาจจะมีคำถามบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างที่มันยังแก้ไม่ได้นะคะ แต่เราจะมีทางออกและเราจะรู้ว่าเราจะแก้ไขมันยังไงนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Oracle กันนะคะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุไฟกันบ้างเอ่ย Opening to your spiritual source. All is possible. Choosing your path. Passion and pressure sever your life. Oracle อยากจะบอกนะว่าจงเปิดใจและเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเราภายในใจนะคะ เราสามารถเลือกทางเดินของเราได้ ทางเดินทุกๆทางมันเป็นไปได้หมดนะคะ ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณที่แท้จริง ความรู้สึกที่แท้จริงของเรานะคะ จงใช้ชีวิตด้วยแรงปรารถนาและความพึงพอใจนะคะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เลือกทางเดิน เราเลือกเดินได้ค่ะ ทางเดินของเรา เราเลือกเดินได้นะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Lovers กันนะคะ ว่า Lovers อยากจะแนะนำอะไรเอ่ยแม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Emotions are a natural and necessary part of life, but they can also distort your perception and cloud your vision. In order to see things clearly, you must let go of resentment. Lover อยากจะบอกนะคะว่าคนเราอ่ะสามารถที่จะมี emotion นะคะ ก็คืออารมณ์เนาะ มันคือธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มันคือธรรมชาติและคือสิ่งที่จำเป็น ของมนุษย์นะคะ ของชีวิตของมนุษย์เนี่ยแหละนะคะ เอ่อ อารมณ์เนี่ยสามารถที่จะทำลายมุมมองหรือมันอาจจะไป บดบังการคิดหรือความคิดของเราหรือการตัดสินใจของเราได้นะคะ มันเหมือนกับถ้าเราอ่ะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือใช้อารมณ์กับเรื่องใดๆก็ตามอะค่ะ มันจะไปลดทอน การตัดสินใจที่ถูกต้องของเรานะคะ เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะเห็นสิ่งต่างๆชัดขึ้นกระจ่างขึ้นนะคะ หรือเจอทางออกนะคะ เอ่อ หรือเจอทางออกนะคะ เราต้องปลดปล่อยสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดินออกจากอดีตให้ได้ โฟกัสกับปัจจุบันและมองไปที่อนาคตนะคะ ทุกๆอย่าง ทุกๆสิ่งไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ อยู่ที่ตัวเราจะ ทำมันยังไง อยู่ที่ตัวเราจะเลือกเดินไปที่ทางไหน อยู่ที่ตัวเราจะตัดสินใจยังไง ทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มีแค่เป็นบทเรียน บทเรียนที่จะเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้น บทเรียนที่จะเข้ามาเพื่อสอนเรา บทเรียนที่จะเข้ามาเพื่อทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lover อยากจะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ หากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ถือว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ